เขามาเตือน อาจจะต้องเผชิญชะตากรรมอะไรบางอย่าง อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ไปทำบุญ ไปทำบุญแล้วก็ทำให้ตลอดด้วย ผมผมเอาตามหลักพระพุทธศาสนานะคาถาบทใหญ่ๆคาถาพระมหาจักรพรรดิเนี่ยช่วยปรับภพภูมิ เรื่องการเงินถ้าฝืดเคืองใช้คาถาเงินล้านเนาะ ภาวนาเยอะๆอย่าเหนียม มิถุน Emperor คือดีดมาเลย Emperor สาโหย Emperor สามดาบมาทำไมเนี่ย Emperor สามดาบสามถ้วย สิบไม้เท้า ใบสุดท้ายโอ้โห Devil ขอดูใต้สำรับได้ไหมเพราะว่าเราจะเปลี่ยนสำรับแหละ โอ้โหตายแล้วคุณเอ้ยไม่ดึงไว้ได้ไหม กระแสพลังงานแรงมากชาวราศีมิถุน ปีหกเก้า Emperor กับ Devil มีโอกาสที่คุณอาจจะตกที่นั่งลำบากเพราะคุณไปตกอยู่ระหว่างกลาง ระหว่างเรื่องบางเรื่องที่แม่งบางทีไม่ใช่เรื่องของคุณเลย หน้าไพ่มันขึ้นมีสามดาบด้วย เขาเรียกดวงชะตา ดวงชะตาที่ขึ้นแบบเนี้ยเขาเรียกพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเนี่ยห้าใบเนี่ยเหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก Emperor คือคนมีอำนาจ เบอร์ใหญ่ คนมีอำนาจ ปะทะ ปะทะกับสีเทาอะ ปะทะกับด้านมืดอะ สู้กันแบบ โอ้โหผมผมผมดูตรงนี้นะสู้กันแบบตูมตามเลยโอ้ยสู้กันเอาเป็นเอาตายเลยสิบไม้เท้าไอ้ทางนี้ก็โอ้ตูมทางนี้ก็ตูม ไอ้ทางนี้ก็ มันไส้เหลือเกินเอาไงดีวะ ตรงกลางเป็นสามถ้วยคือทำอะไรไม่ได้มากกว่าการที่จะต้องเจรจาหรือพูดคุย หยิบเพิ่มห้าใบขอกระแสพลังงานทั่วไปอะครับของชาวที่ ที่เกิดชาวมิถุนเนาะเออ เดทไม่ได้ดีขึ้นเลย ไพ่เดทสามสามไม้เท้า ห้าถ้วย เก้าถ้วย Judgment คือถ้าขึ้นอย่างเงี้ยผมก็พูดได้ชัดเจนเลยนะว่า โอ้จริงๆจริงๆเมื่อกี้สังเกตไหมอันนี้ผมให้เป็นข้อสังเกตนะคือจากที่ที่เราดูกันเมื่อกี้เนี่ยคือไพ่ไพ่ที่เรียกว่าไพ่ที่แบบคนไม่อยากเจอกันอะมามาหมดเลยอะ Tower Death Judgment Devil ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์โดยด่วนเลยใครที่ไม่ได้ถือศีลปฏิบัติธรรม ควรทำ เพราะหน้าไพ่แบบนี้ไม่ส่งผลดีกับใครเลย ไม่ส่งผลดีกับใครเลยใครเข้ามาดูตรงนี้ฟังแล้วปล่อยผ่านเลยนะอย่ามารับ energy นี้ไปนะถือว่าเป็นการบอกกล่าวเป็นการบอกเตือนให้มีสตินะ ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงกับคนทุกคนคือการดูตรงนี้มันเป็นการดูกระแสพลังงานรวม อืมมองว่ามองว่าตรงนี้ผมให้คำแนะนำตรงนี้เลยนะว่าอย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นเขาว่าดีที่สุด อยู่กับตัวคุณเองทำมาหากินตั้งใจทำไป นะครับ มันมีโอกาสที่จะหลบเลี่ยงได้อย่างว่างเหมือนกันนะครับผมเป็นช่วงที่ชาวราศีมิถุนอาจจะต้องเผชิญชะตากรรมอะไรบางอย่างอาจจะเป็นไปได้ไหมอันนี้มันมีความรู้สึกอยู่นะเหมือนครูบาอาจารย์ท่านพยายามสื่อลงมาจากหน้าไพ่สื่อลงมาถึงหน้าไพ่ตรงนี้นะ ว่าที่เห็นอยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยสิบใบตรงเนี้ย มันไม่ใช่กระแสพลังงานจริงๆสำหรับทุกคนแต่มันเป็นกระแสพลังงานของคนที่ เมื่อปีที่ผ่านมาคุณอาจจะโชคดีสวนกระแสชาวบ้านเขาแล้วคุณไม่ได้ถูกชำระล้างเมื่อปีก่อนคือนึกออกไหมถ้าใครยังไม่ จำได้ว่าคลิปแรกเลยที่อัดของช่องเนี้ยที่ผมบอกว่าชำระล้างแล้วจะดีขึ้นมากคุณไปหาย้อนดูได้นะในช่องนี้แหละ เป็นไปได้ว่าชาวราศีมิถุนบางคนหรือบางกลุ่มอาจจะยังไม่ได้ถูกชำระล้างไปเมื่อปีก่อนคือคนอื่นเขาโดนเขาโดนเวรกรรมกันหนักมากโดนชำระล้างไปเมื่อปีที่ผ่านมาหนัก ปีนี้เขารอดแล้วเขาพ้นแล้วใครรอดมาถึงปีนี้ก็คือพ้น เป็นไปได้ว่าครูบาอาจารย์ท่านสื่อลงมาว่าชาวราศีมิถุนรอบนี้คือคุณดีเลนะคนอื่นนะเขาเมื่อปีก่อนนะคุณไม่เจอปีนี้คุณอาจจะต้องเจอเรื่องพวกนี้เขามาเตือน นะครับเขามาเตือน หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะไพ่ขึ้นมาครบขนาดนี้คือแบบ มันเป็นไปตามเป็นไปตามวิบากกรรมท่านใช้คำนี้นะท่านท่านพยายามสื่อลงมา มันเป็นไปตามวิบากกรรมที่ควรจะต้องเป็น คุณฝืนไม่ได้ ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้แต่ยังไงคุณก็มีคุณคุณนึกออกไหมคุณเป็นหนี้เขาคุณต้องจ่ายหนี้เขาอะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ย เออ ผมมองว่าอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ไปทำบุญไปทำบุญแล้วก็ทำให้ตลอดด้วยนะครับผมผมเอาตามหลักพระพุทธศาสนานะทานศีลภาวนาต่อด้วยสมาธิและปัญญาเอาให้ครบ แล้วจะดีขึ้นมากจะผ่อนหนักเป็นเบา คาถาบทใหญ่ๆคาถาพระมหาจักรพรรดิเนี่ยช่วยปรับภพภูมิ ช่วยปรับภพภูมิรวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรเขาได้รับโดยตรงนะครับ เรื่องการเงินถ้าฝืดเคืองใช้คาถาเงินล้านเนาะ ภาวนาเยอะๆอย่าเหนียม เวลาจ่ายเงินเวลาจ่ายเงินควักเทียควักเป็นแสนเป็นล้านจ่ายได้คาถาเงินล้านอะสวดไปเลยเยอะๆ ไม่ต้องมานับจบดูนาฬิกาเอาชั่วโมงนึงนั่งให้ใจสบายนั่งให้จิตสบายนะครับอันนี้สงส์จะเกิดนะแต่ทั้งคาถาทั้งสองบทนี้ เป็นคาถาบทใหญ่นะผมพูดเลยเป็นคาถาที่ช่วยคนมาแล้วนักต่อนักนะครับลองไปถามคนที่เขาเขาภาวนาอยู่เป็นประจำเขาจะรู้นะครับทำให้รอดพ้นจากเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับผ่อนนะเขาให้กลายเป็นเบาแต่อย่าลืมว่าเรื่องเวรกรรมอ่ะมันเหมือนหนี้ที่ต้องชดใช้เพราะฉะนั้นนะคุณเลี่ยงไม่ได้คุณหนีไม่ได้แต่คาถาสองบทนี้จะทำให้เหมือนกับมีร่มมากางบังไว้บ้างนึกออกไหม เออแดดยังร้อนยังมีร่มบังฝนตกยังมีร่มบังอยู่บ้างแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่โดนละอองฝนหรือไม่รู้สึกว่ามันร้อนนึกออกไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณทำได้อย่างที่ผมบอก หลังจากนี้ผมว่าคุณจะได้รับ เขาเรียกเหมือนเอายามาทา รักษา นึกออกไหม เออเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมาเตือนแล้วท่านมาเตือนแล้วสำหรับชาวราศีมิถุนรอบนี้จำได้ว่าตอนที่ดูครึ่งปีแรกเมื่อปีที่แล้วอะคือด้วยความว่าครึ่งปีหลังผมไม่ได้เปิดเนาะครึ่งปีแรกปีหกแปดราศีมิถุนแม่งดีมากไง เออมันดีมากไงดีสวนกระแสชาวบ้านผมยังจำได้ผมพูดไว้อะ เนี่ยคือมันก็เลยคุณคุณคุณต้องเจอเรื่องพวกนี้นะครับเลี่ยงไม่ได้เนาะเออก็ ถ้าผมพูดแรงไปก็ขออภัยแต่เป็นการเตือนสติตั้งรับไว้นะครับใครที่ทำบุญอยู่เป็นประจำอยู่ในทานศีลภาวนาต่อด้วยสมาธิปัญญานะ รับรองว่าดีนะครับขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาดูมาชมกันนะฮะแล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจในการมาดูขอบคุณมากครับสวัสดีครับ